อย่างเป็นทางการครับ อยากจะให้ทุกท่านช่วยนะครับท่านที่เป็นเจ้า
ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดการกำแพงเมืองเก่า ในวันนี้สถานที่แห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของรากฐานทางประวัติศาสตร์ และเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดน่าน และบริเวณใกล้เคียงยังมีวัดมงคลที่แสดงถึงความ มีความหมายที่เจ้าฟ้าอัฐวรปัญโญพระราชทานนามไว้นะเจ้า ประกอบกับมีถนนสายสำคัญทางที่ตั้งของชุมชนเป็นนิมิตหมายที่ได้เปรียบกว่าที่อื่น ทางสังคมที่สามารถทำให้เกิดกลุ่มอนุรักษ์กำแพงเมืองเก่าของชุมชนเพื่อร่วมดูแลรักษา มีประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเทศบาลเมืองน่าน สมาคม การส่งเสริมการท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์การดำเนินกิจกรรมการกำแพงเมืองน่านเพื่อเป็นผู้จักตีผู้จักต่อมีความรัก หวงแหนในมรดกและวัฒนธรรมดนตรี เช่นการผลิตและเพลิดเพลินและบรรยากาศที่อบอุ่นแก่ผู้มาเยือน ให้เกิดความประทับใจ
ชัยเดชฝ่ายนันชัยเป็นประธานเปิดงานกำแพงเมืองเก่าบ้านมงคลในวันนี้ การจัดงานจาก ดำเนินการกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาพื้นที่อันก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมเกิดขึ้น นะฮะและเดินทางเข้ามาสัมผัสและชื่นชมเมืองเก่าที่มีชีวิตนะฮะและความแล้วอยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะเพราะหลงไหลในเสน่ห์ของเมืองข้าเจ้าขอแสดงความยินดีกับชุมชนบ้านมงคล ที่ได้รับโอกาส
ขอบพระคุณครับขอเชิญท่านประธานในพิธีได้ลั่นก้อง3 2 1ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงต้บมือสักคำนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพการกำแพงเมืองเก่าน่านเปิดเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการขออนุญาตไทย นอกจากนี้ก็มีคุณรัชดาพรเมืองแก่นนะครับท่านหัวหน้าการก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการครับ อยากจะให้ทุกท่านช่วยรณรงค์ความฝันของพวกเราบ้านมงคลและชาวจังหวัดน่านจะเดินเข็นอันนี้
นะครับนายอำเภอบริบูรณ์นะครับ เป็นนักศึกษาผู้ประกอบการวิชาชีพนะครับ
ประชาสัมพันธ์น้อยหนึ่งนะเจ้า โรงเรียนนันปัญญานุกูลนะคะ เป็นโรงแล้วก็บกพร่องทางการได้ยินนะเจ้า เป็นโรงเรียนเฉพาะทางความพิ
เอาอย่าง
ได้กัน
สำหรับตอนนี้ทำหนึ่งการแสดงนะคะที่เสร็จสิ้นไปจากน้องๆโรงเรียนน่านขอประชาสัมพันธ์ทำน้อยหนึ่งนะเจ้าสำหรับตั้งหน้าเลย จะหันว่ามีรถรางของ
เป็นสีชมพู ภูผา หลั่งไหลงดงาม
หอมหวานชื่นใจ